เตือนเงื่อนไขเราไม่ทิ้งกัน ลงทะเบียนมั่ว เข้าข่ายฉ้อโกง กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารที่ทางการได้ออกมาเตือน เงื่อนไขการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ และข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com อ่านเงื่อนไขข้อกฎหมายให้ดี เตือนประชาชนไม่เข้าเกณฑ์อย่าลงทะเบียน อาจมีความผิดพรบคอมนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ อาจเข้าข่ายฉ้อโกง มีโทษจำคุก 3 ปี ปรับ 60,000 บาท หลังเปิดให้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ รับเงิน 5,000 บาท ยอดล่าสุดผ่านไป 2 วันทะลุ 18 ล้านคน ทั้งนี้พบมีกลุ่มคนที่อาจไม่เข้าใจเงื่อนไข รวมถึงจงใจลงทะเบียน ทั้งที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับผลกระทบโควิด-19 เช็คสถานะกลุ่มอาชีพ ก่อนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตรง 2.4 ข้าพเจ้ารับทราบว่าการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย หากตรวจสอบแล้วพบว่าข้าพเจ้ากระทำผิดหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขของมาตรการจริง ข้าพเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบ จ่ายเงินชดเชยที่ได้รับไปแล้ว คืนให้แก่รัฐภายใน 90 วัน และ 2.6 นะคะ ในกรณีที่รัฐได้ดำเนินการตามข้อ 2.5 แล้ว รัฐอาจใช้สิทธิ์ในการที่ดำเนินคดีทางแพ่ง หรือทางอาญาต่อไปนะคะ ทั้งนี้การเปิดเงื่อนไขข้อกฎหมายในการลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com ในหัวข้อ ข้อตกลงยินยอมของผู้ที่ประสงค์จะได้รับสิทธิตามมาตรการ หากฝ่าฝืนเสี่ยงโดนคดีฐาน กรอกข้อมูลหลอกลวง เพื่อหวังเงินจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานฉ้อโกง ซึ่งมีโทษขั้นสูงนะคะ จำคุก 3 ปี ปรับ 60,000 บาท นอกจากนั้นนะคะจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานแจ้งความเท็จ ซึ่งมีโทษขั้นสูงจำคุก 6 เดือน ปรับ 10,000 บาท ไม่ใช่แค่ทั้งจำทั้งปรับนะคะ หากข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงที่ท่านกรอกเข้าไปนะคะ ท่านจะต้องคืนเงินที่ได้รับมาพร้อมดอกเบี้ยแล้วแต่กรณีด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารนะคะในสำหรับวันนี้คนแชร์ข่าวก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านนะคะ โปรดระวังและก็อ่านเงื่อนไขข้อตกลงให้ดีๆนะคะ ถ้าสำหรับท่านไหนไม่เข้าเกณฑ์ก็ขออย่าลงทะเบียน เพราะว่าอาจมีความผิดนะคะ เข้าข่ายฉ้อโกงได้ ทางเราคนแชร์ข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี และก็ลงทะเบียนขอให้ได้รับเงินช่วยเหลืออย่างเร็วไว สำหรับวันนี้คนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ